แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหน โอ้โห เพื่อนๆคูณ100คูณ100นะคะ คูณ2คูณ5เป็น100เท่าไหร่107เท่าไหร่เอ่ย
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับบาโบอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม SweetBonanza X Christmas นั่นเอง วันนี้นะคะบาโบพกทุนมาหนานิดนึงเพื่อนๆค่ะอยู่ที่ 4,000 นะคะ ทุนหนาเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าเราเคยทำทุนน้อยไปละนะคะ ตามคำขอของเพื่อนๆนะคะ ทุนหลักร้อยเราสามารถทำให้เพื่อนๆได้แล้วนะ แต่วันนี้เราจะกลับมากับทุน 4,000 อีกรอบหนึ่ง เราจะมาซื้อฟีเจอร์กันนะคะขออนุญาตนะคะ ปรับ bet นะคะ เช็คราคาฟีเจอร์ 2,800 นะคะ วันนี้เราจะซื้อไปที่ 2,800 ดู นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะบาโบไปซื้อของSweetBonanza เวอร์ชัน original ของเขาใช่ไหม ซึ่ง ก็ขาดทุนไปบ้างนะคะ ได้กำไรมาบ้าง ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเวอร์ชันของ X Christmas ดีกว่าว่า กำไรจะได้ไหมหรือเราจะเกลือกันดี หรือเราจะเกลือกันเอ่ยเพื่อนๆเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะ โอ้โห บวกมา5 free spin นะเพื่อนๆนะ ปึ๊บฮะกล้วยมาแตงโมมาไหมเอ่ย โอเค สวยพีชต่อไหม พีชต่อไหมเอ่ย โอเค สวยเพื่อนๆ โอ้โห คูณ10นะคะ คูณ6คูณ12เป็นเท่าไหร่เอ่ย 2,700 เท่าไหร่ 83 เพื่อนๆค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะ Energy มาล้นเหลือนิดนึง เพราะว่ารู้สึก เมื่อวานเรากอบกำไรไปเนาะเพื่อนๆเนาะ วันนี้เราก็ต้องกอบกำไรอีกนะ เราจะไม่เกลือนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหน โอ้โห เพื่อนๆคูณ100คูณ100นะคะ คูณ2คูณ5เป็น100เท่าไหร่107เท่าไหร่เอ่ย 2,600 269ใช่ไหม โอ้กำไรเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บาโบจะบอกเพื่อนๆเสมอนะคะ ว่าเวลาเล่นนะคะ เราไม่ได้กำไรไม่เป็นไรขออย่างเดียวนะคะ ขออย่าขาดทุนเท่านั้นเองเนาะ เล่นยังไงก็ได้นะคะ ให้มีสติ แต่สำหรับบาโบแล้วคิดจะไปต้องไปให้สุดเพื่อนๆค่ะ เราจะไม่หยุดแค่นี้นะ โอ้โห เมื่อกี้คูณ100เลยนะ ถ้าเรา bet เยอะปรับราคา bet เยอะแล้วเราซื้อฟีเจอร์ราคาสูงกว่านี้น่าจะ แตกที่ 10,000 เลยเนาะดูทรงละ แต่พอเราซื้อราคาเยอะๆไม่เห็นจะแตกแบบนี้เลยนะเพื่อนๆตัวคูณไม่เห็นจะลงเลยคูณ2คูณ3เงี้ยแล้วคอมโบรอบเดียวเองนะคะ200โอ้โหเพื่อนๆ 7,000 เราซื้อไป 2,800 นะ 2,800 นะคะ คุ้มนะราคานี้นะคะเวอร์ชันเอ็กคริสต์มาสนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาปรับราคาอีกรอบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเรามาเช็ค bet ก่อนนะคะ 1,800 นะคะเราจะซื้อไปที่ 1,800 เนาะเมื่อกี้เท่าไหร่ 2,800 ใช่ไหมอ่ะฮะอันนี้ 1,800 นะคะเพื่อนๆค่ะจะคุ้มกันไหมเอ่ย น่าจะได้อยู่เลยเนาะ มาลุ้นกันดีกว่า ปึ๊บ โอ้โห โอ้โหเปื่อยมากๆเพื่อนเพื่อนๆค่ะราคานี้เปื่อยมากๆเลยนะ ปึ๊บ โอ้โห สวยตัวคูณลงมาหน่อยครับโอ้โหคูณ4คูณ5แล้วคอมโบแค่รอบเดียวเองนะดีไม่ซื้อราคาสูงกว่านี้ ไม่แน่ราคาสูงกว่านี้อาจจะแตกก็ได้นะใครจะไปรู้เนาะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะโอ้โหเพื่อนๆเกลือจัดนะคะซื้อไป 1,800 นะคะได้มา251โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวอะขอปรับราคาไปที่ 2,800 อีกรอบไหม อ่ะ 3,200 เลยละกัน นะคะ วัดไปเลยละกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากลองซื้อฟีเจอร์ราคา นี้แหละ สำหรับใครที่อยากลองซื้อฟีเจอร์นะคะในเกม SweetBonanza นะคะอาจจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะมาดูคลิปของบาโบก่อนนะคะก่อนจะไปซื้อนะคะเพื่อนๆคะปึ๊บ กล้วยมาอ่ะฮะสวย องุ่นต่อ มันต้องอย่างนี้นะคะวันนี้ว่าจะมางาน SweetBonanza สักหน่อย นะคะ โดนโบนันซ่างัดคืนกลับบาโบนั่นเองโอ้โหไม่ไหวเลยนะ เพื่อนๆคนไหนนะคะเพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์ให้บาโบด้วยนะกดกระดิ่งได้ยิ่งดีเลยเพื่อนค่ะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะเท่าไหร่เอ้ย1,344นะคะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะว่าอยากให้ทำทุนเท่าไหร่นะคะ แต่หลังจากคลิปนี้ไปบาโบเราจะลองทำทุนน้อยด้วยละไม่เกิน500โอเคไหม โอเคเนาะเพื่อนๆหลังจากคลิปนี้ไปนะคะเราจะทำทุนไม่เกิน500นะคะสำหรับคนที่ทุนน้อยจริงๆนะคะบาโบจะมาลองทำให้เพื่อนๆดูเนาะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตปรับ bet เช็คละซื้อไป 2,800 อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เห็นว่าราคานี้ตัวคูณเยอะ มาลองดูนะคะ ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นฟีเจอร์สุดท้ายแล้วที่เราซื้อวันนี้นะคะ เราจะซื้อเป็นราคาสุดท้ายของวันนี้ละ โอ้โหเพื่อนๆ ราคานี้แดกเอ้ย แดกอะไรล่ะ ราคานี้แดกอะไรล่ะ แตกดีนะคะเพื่อนขาราคานี้แตกดีจริงๆเลยนะ โอ้โห ตัวคูณลงเยอะมากๆเลย 2,433 นะคะ ซื้อไป 2,800 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า จะลงมาอีกไหมหรือจะเปื่อยต่อไปเพื่อนๆค่ะ ใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยนะ หรืออยากลองเล่นก็ลิงก์นะคะบาโบแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะ 2,531 นะคะ จากวันนี้เราพกมาเท่าไหร่นะ เราพกมา 4,000 ใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่ 6,000 แล้วก็บวกมาประมาณ 2,000 กว่าๆโอ้โห ได้ตั้งแต่แรกกูน่าจะชิ่งก่อนละนะคะ ได้ตั้งแต่แรกกูน่าจะชิ่งก่อนละนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้กำไรนะคะ มาวัดราคาให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าราคาฟีเจอร์ไหนดีแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยบาโบต้องขอตัวลาไปนะคะ ด้วยเครดิต 6,705 นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ จะกลับมากับทุนเท่าไหร่นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Can we be friends?